สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านออกจากสวนมาเที่ยวในเมืองกันค่ะ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดจันทบุรีของเรา และเป็นที่สถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นก็คือศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาไหว้กราบขอพรต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะคะ นี่เขาก็จะมีการสร้างศาลเล็กๆเป็นสถาปัตยกรรมจีนไว้ทำให้ศาลหลักเมืองนี้ดูสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเขาใช้อะไรขึ้นไปกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อหลักเมือง สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างที่สวนของเราเหมือนกัน ไม่ว่าเทศกาลไหนหรือเวลาเก็บผลไม้เสร็จนะคะ เราก็จะนำผลไม้หรือไม่ก็ของที่เราบนไว้อะค่ะมาแก้บน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีบอกไว้นะคะว่าวิธีไหว้ขอพรหรือ
ส่องดาวแสงสว่างชีวิตอานิสงส์เติมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ชีวิตโชติช่วงชัชวาล
บนอะไรแบบนี้ค่ะ ต้องใช้อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ
ใส่ที่ตะเกียงพอเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วท่านจุดธูปเทียนต่อลำดับที่สอง
อันนี้ ก็จะเป็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และลำดับที่สามเอาเทียนตักเติมเทียนหน้าบันได
สวัสดีค่ะ
ลำดับที่สี่เอาธูปที่จุดและทองพวงมาลัย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับบริจาคนะคะ จะแล้วแต่ศรัทธาค่ะ
ขึ้นไปนั่งหน้าเสาหลักเมือง
อันนี้ก็จะเป็นสวัสดีค่ะ
ตรงที่ประทับของพ่อหลวงรัชกาลที่
สวัสดีค่ะ
9 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระมหา
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
กราบไหว้ขอพรเชิญด้านนี้เลย
กรุณาธิคุณอัน
นี่ก็
ค่ะทำบุญ
ล้นพ้น
จะเป็นนะคะ
ใส่ตู้
อัน
ได้
บริจาค
นี้จะ
ทรง
ด้านซ้าย
เป็น
เสด็จเจิมพระ
มือค่ะ
ชุดไหว้พระขอพรก็
สุเหร่าเสาหลักเมือง
แล้วแต่
จะเป็น
เมื่อ
ศรัทธาได้เลย
ธูป 1
40 ปีที่
ค่ะทำบุญ
ดอก
แล้ว
100 บาทได้รับเจ้า
นี่ค่ะ
ปีเดียวกันสองพระองค์สองรัชกาล
พ่อหลักเมือง 1 องค์นะคะ 100 บาท
อันนี้ก็จะเป็นไหว้
ใช่ค่ะ
พระเจ้าตากสิน
ทำ100 บาทได้
แก้บน
มหาราช
รับเจ้าพ่อหลักเมือง
เขาก็จะมี
สร้างเสา
ผ่านการปลุกเสกแล้ว
ระบุไว้
หลักเมือง
ค่ะ
อะค่ะ
200 ปี
ระบุไว้
พระสยามเท
ช่องบริจาค
นี่
วา
ด้านนี้ได้เลย
เหมือนกันนะคะ
ธิราช
ค่ะ
เจ้าพ่อหลักเมือง
อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยค่ะ
เสื้อบ้านเสื้อเมืองคู่บารมี
พวงมาลัยที่เราจะใช้
หยิบมาลัยด้านนี้นะคะแล้วก็
สถาบันมหากษัตริย์
นำ
น้ำมัน
ช่วยท่านได้ขอท่านขอพรหน้าเสาหลักเมืองเสร็จ
ขึ้นไป กราบไหว้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันค่ะน้ำมันตะเกียง
ท่านปิดทองเสาหลักเมืองแผ่น เอาพวงมาลัยถวายพวง
ตรงนี้ ตอนช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ตรงที่ปากกระถางธูปใหญ่ด้านหน้า เนี่ยท่านทำบุญใส่ช่องที่สอง
ทางศาลหลักเมืองก็จะมี
10 บาท20 บาทก็ได้บุญหมด
พระพุทธรูป
การทำบุญไม่ต้องอายคน
เพื่อให้ประชาชนที่มาไหว้ ขอพรนั้น ส่งน้ำขอพร เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ดู ตรงนี้ก็จะเป็นของที่แบบ เขานำมาแก้บนค่ะ มีตะกร้าน้ำยาขนมจีนนะคะ เขาจะนิยมนำมาแก้บนค่ะ ตรงนี้ เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะ เขาจะให้ขึ้นไปจุดธูปเทียนข้างบน แต่ตอนนี้คือมีการปรับปรุง ก็เลยให้จุดข้างล่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันตะเกียงจุดเทียน นะคะ เสร็จแล้วพอขึ้นไป เขาจะจุดเทียน แล้วก็ตั้งไว้ข้างล่าง แล้วก็จะมีอันนี้ ที่ปักธูปค่ะ ที่ปักธูปก็จะไว้ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำพวงมาลัยนะคะ นำพวงมาลัยแล้วก็จะมีแบบ เข้ามาไหว้จะมีคาถาบูชาองค์พระหลักเมือง ตรงนี้ให้กราบไหว้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ ก็จะมีเซียมซีให้เสี่ยงด้วยนะคะ พอไหว้เสร็จแล้วเราก็จะมีแผ่นทองไปเสี่ยง นะคะ เราก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะที่แบบว่า นับถือเจ้าพ่อหลักเมืองมากค่ะ เวลาเรามีอะไรเราก็จะมากราบไหว้ขอพรท่าน นี่ เสี่ยงเซียมซีแล้วนะคะ หลังจากที่เสี่ยงเซียมซีแล้ว นี่เลยค่ะ เขาก็จะมีว่าคุณได้ใบที่สองนะ หมายถึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมี ตู้บริจาคไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราขอตัว ไป กราบขอพรเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ